เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็มานั่งอยู่หน้ากุฏินี่แหละ ใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกสัตว์ทุกส่วน เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวแล้ว ลมหนาวพัดมาวอยๆ อากาศเย็น ก็เลยอ่ะนั่งหน้ากุฏินี่แหละ สบายดี สะดวกดีด้วย เราฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ฟังธรรมะกันจะมากจะน้อย ก็เป็นธรรมะในจิตใจของเรา ที่เราจะพึงฟังได้ปฏิบัติได้ ขอให้เราใส่ใจเถอะภาคปฏิบัติ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเรา ก็จะได้สมาธิได้ปัญญา ให้เกิดขึ้นกับเรา ถ้ามีสมาธิมีปัญญาแล้ว ก็จะสนใจแต่ธรรมะ ไม่ไปสนใจเดรัจฉานวิชาว่าอะไรขลังยังไง ขลังอย่างโน้นขลังอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ดีทางโน้นดีทางนี้ <coughs> อันนี้ดีทางนี้ อันนี้ดีทางโน้น อันนี้ดีทางค้าขายอันนี้ดีทาง คนรักคนชอบ ซึ่งเป็นเดรัจฉานวิชาก็จะไม่สนใจ ถ้ามีสมาธิสติสมาธิปัญญาแล้ว ฟังธรรมเข้าใจแล้ว ก็จะไม่มองวัดมองพระเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะว่า มีสติมีปัญญาแล้ว ก็จะไม่ค่อยไปใส่ใจกับ กับเดรัจฉานวิชา แต่การปลุกเสก สิ่งนั้นสิ่งนี้นะ ก็จะสนใจแต่ธรรมะ ซึ่งเป็นเครื่องขัดเกลา กิเลสภายในใจของตน เอาละฟังธรรมะเป็นก็ปล่อยวางเป็น รักษาใจเป็น ฟังธรรมะไม่เป็นก็ปล่อยวางไม่เป็น ก็รักษาใจไม่ได้ก็มีแต่ปล่อยตัวปล่อยใจ คนไม่มีธรรมะก็จะปล่อยใจไป ถึงทวีปไหนก็ไม่รู้ วันๆก็จะปล่อยใจปล่อยจิต ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมีแต่ความฟุ้ง ฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดงุ่นง่าน ดูคนปล่อยตัวปล่อยใจเถอะเวลาพูดนี้ มันพูดแล้วก็จำพูดตัวเองไม่ได้นะพูดไปเรื่อยอย่างเราเห็น บางคนเขาพูดนะ นั่นแสดงว่าเขาเขาปล่อยตัวปล่อยใจของเขา ไม่รักษาใจของเขา ปล่อยตัวปล่อยใจมันไม่เหมือนกับปล่อยวาง คนปล่อยวางกิเลสเสียได้นี่เรียกว่าปัญญาดีเลิศ เป็นผู้มีปัญญาเลิศ เพราะสามารถปล่อยความทุกข์ ความเดือดร้อนทางด้านจิตใจออกไปเสียได้ ไม่ปล่อยให้ความผูกพันยึดติดอะไรมาหน่วงเหนี่ยว เพราะว่าใจตัวไปผูกไว้กับหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ดังนั้นการปฏิบัติธรรม <coughs> การประพฤติธรรมจึงสำคัญ เมื่อประพฤติเข้าใจในหลักธรรม เสียจริงแล้วก็ไม่ไปสนใจ กับ เดรัจฉานวิชา ไม่ไปสนใจกับการบูชา อื่นๆบางคน บูชาแม้กระทั่งรูปสัตว์ เอารูปสัตว์มาบูชาเอารูป อะไรต่อมีอะไรมันเยอะไปหมดนะ ในโลกนี้ที่เขาบูชากัน ที่ไปเอากระดูกสัตว์อะไรพวกนี้เป็นต้น อะไรต่อมีอะไรเหล่านี้นะ แต่ถ้าจิตปล่อยวางเสียได้ก็ไม่สนไปสนใจกับเลขกับยันอะไรล่ะ ไม่สนใจกับ <coughs> เครื่องรางของขลังอะไร สนใจแต่ตัวธรรมะ ที่จะเป็นสัพพดุขาประมุจจติ พาตนหลุดพ้นไปเสียจากทุกข์ เลยมัวแต่ไปยึด สิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ ซึ่งนอกจากหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าปล่อยตัวปล่อยใจ เสียเวล่ำเสียเวลา ขาดการรักษาใจ แล้วก็ขาดสรณะคือพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิ ดังนั้นการปล่อยตัวปล่อยใจไม่รักษาจิตรักษาใจนั้น คือผู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมะต้องรักษาใจของตน ต้องรักษาจิตของตน ส่วนปล่อยกิเลสนั้นคือผู้มีปัญญา <coughs> ผู้มีปัญญาสติสมาธิปัญญาดีก็ปล่อยกิเลส ไม่กิเลสมาเพ่นพ่านไม่กิเลสมาก่อกวน แม้กิเลสมาก่อกวนเย้ายวนก็ปล่อยวางเสียได้ แม้กิเลสมาเกิดต่อหน้าต่อตา มันน่าจะต้องโกรธแบบ หน้าแดงตัวสั่นก็ไม่โกรธ มันน่าจะต้องโลภ อยากได้อยากได้อยากลงทุนอยากอะไร ก็ยับยั้งไว้ซะก่อน อยากซื้อก็ยังไม่ซื้ออยากจ่ายก็ยังไม่จ่าย เมื่อเขาเอาความโลภมาล่อ บางคนความโลภมันมาโอนไวโอนเงินไว เสียเงินไวไม่ได้คืนเลย ความหลงก็เหมือนกันเมื่อมีต่อหน้าต่อตา อันนั้นสวยอันนี้งาม ตัวนี้คนนี้ใช้คนดังใช้จะต้องซื้อเดี๋ยวนั้น วิ่ง เหมือนแมงเม่าบินบินเข้ากองไฟ จะต้องตามแฟชั่นให้ได้ อันนี้ถ้าผู้มีธรรมะ ผู้มีปัญญา จริงๆแล้วก็จะปล่อยวางสิ่งพวกนี้ได้ สบายเป็นตัวของตัว ไม่เป็นทาสของยี่ห้อแบรนด์อะไรพวกนี้ ก็สบายเป็นตัวของตัว พวกแบรนด์ก็เลยมาง้อคนพวกนี้ ง้อคนพวกที่ไม่ง้อแบรนด์ แบรนด์จะไม่ง้อคนที่ง้อแบรนด์แต่แบรนด์จะง้อคนที่ไม่ง้อแบรนด์ ดังนั้นคนที่ สามารถปล่อยวางอะไรเสียได้กับสิ่งต่างๆก็น่าว่าเป็นผู้มีปัญญาดี ผู้ที่รักษาตัวไม่ปล่อยใจของตัว ก็นับว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม นี่หลักของปฏิบัติธรรม เป็นอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลาย และผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆเข้าใจหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆก็จะไม่ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลไปไหนไหน เหมือนน้ำไหลเนาะ น้ำไหลที่สูงลงสู่ที่ต่ำนี่มันก็ไหลเท่าไหร่มันก็เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำในถังทิ้งในแทงทิ้งมันก็เอาจนหยดสุดท้ายเข้ามานั่นแหละไหลอยู่งั้นแหละ ใจของคนมันก็ไหลลงสู่ที่ต่ำเหมือนน้ำไหล ไหลไปเท่าไหร่ไหลไปจนหมดจนเกลี้ยงลงไปในทะเลไม่พอไหลต่อไปอีก ใจมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น ไปตามอารมณ์ไปตามความต้องการ ทะเลถลายไปเรื่อยๆ ธรรมชาติของจิต คิดเยอะปรุงเยอะ กังวลมุ่งหวังอะไรเยอะแยะไปหมด ธรรมชาติของจิตของใจเป็นอย่างนั้น บางทีลืมป่วยลืมตายพอป่วยพอตายที มาคิดได้ว่าเฮ้ยเรา ปล่อยตัวปล่อยใจเราไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เราถึงไม่รู้ตัวเราเลยเราถึงไม่ได้เตรียมตัวเราเลย เรายังไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรกับเขาเลยเราจะตายแล้วหรือเนี่ย พอจะไปทำก็ไม่ทันและร่างกายไม่ไหวเดินไม่ไหวไปไม่ไหว ตาหูจมูกลิ้นกายแขนขาไม่ไหว พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง นอนติดเตียงเอาเสียแล้ว พอมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ทรัพย์สมบัติใช้ไปกับสิ่งที่เป็นเครื่องปรนเปรอ ที่ตัวว่าตัวจะมีความสุข ตัวมีความสุขตัวได้ซื้อตัวมีความสุขตัวได้ใช้ ตัวมีความสุขกับการใช้จ่ายแพงๆ โดยไม่รู้จักเก็บรักษา เพราะตัวขาดธรรมะ ก็ขาดสติ เพราะขาดธรรมะนี่ก็จะวิ่งตามหมดทุกเรื่องนั่นแหละ ใครวิ่งตามอะไรบนโลกนี้วิ่งตามหมดคอยจ้องแต่จะวิ่งตาม คอยจ้องแต่จะวิ่งตามคอยจ้องแต่จะทำตาม ก็เลยไม่มีหลักใจหลักจิตหลักธรรมของตัวที่จะประพฤติปฏิบัติ ที่จะดูแลตัวของตัวเอง ฉะนั้นอาตมาจึงพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า ผู้ปล่อยวางกิเลสได้นั่นแหละคือผู้มีปัญญา ท่านว่าศีลรักษากายวาจา สมาธิจิตใจแน่นหนามั่นคง สมาธินี้นะ ใจมันแน่นหนามั่นคงตั้งมั่น ส่วนปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร ไม่หลงสังขาร ไม่หลงความปรุงความแต่ง ปล่อยวางกิเลสเสียได้นั่นแหละคือปัญญา จะเป็นใครก็ตามเถอะ จะเป็นพระหรือไม่เป็นพระก็ตามถ้าปล่อยวางได้ นั่นแหละคือผู้มีปัญญา ส่วนผู้ไม่มีปัญญาในทางธรรมก็คือผู้ปล่อยจิตปล่อยใจให้คิดไปปรุงไป ไม่รู้จักรักษาใจของตัวเอง ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อย ปล่อยจิตปล่อยใจของตัว ไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักวินัย ไม่รู้จัก หลักศาสนธรรมคำสอน ไม่รู้จักรักษา <coughs> สติของตนเอง ถ้ารู้จักรักษาเรียกว่าสุจิตตมมนุมนุ มนุรักขถะก็คือรักษารักษารู้จักรักษาจิตของตน อันนี้อันนี้ดี แต่ว่าถ้าไม่รู้จักรักษาจิตของตน ก็จะปล่อย ดูสิวันหนึ่งคืนหนึ่งคนเราคิดอะไรบ้าง คิดเยอะนะบางทีไปนอนคิด คิดไปนอนคิดไปตื่นมาคิดต่อความปรุงของคนเก่งที่สุดเลย ไอ้หยุดความปรุงนี่แหละมันยาก ไอ้ความคิดความปรุงนี่ปล่อยมันมันยิ่งคิดยิ่งปรุงยิ่งฟุ้งยิ่ง เรียกว่าฟุ้งซ่านเนาะ คิดเยอะปรุงปรุงเยอะก็ฟุ้งซ่านเยอะ อ่าฟุ้งซ่านเยอะก็ยุ่งเยอะ เพราะว่าความคิดมันฟุ้งมันปรุง มันก็ทำให้เรา หลุดขอบเขตของ ของศีลธรรม หลุดขอบเขตของความพอดีเรียกว่าหลุดจากมัชฌิมาปฏิปทาไป ก็กลายเป็นอัตตะคือตน ตนก็ลำบากกามะก็คือ ประกอบตนให้หมกมุ่นอยู่ในสิ่งที่ ที่ปราชญ์มีพระพุทธเจ้า ที่ทำคือเป็นอริยธรรม ท่านไม่สรรเสริญก็คือหมกมุ่นสิ่งเหล่านี้ อันนี้เรียกว่าปล่อยตัวไม่รักษาตัวไม่รักษาจิตรักษาใจ ก็เรียกว่าไม่ใช่ผู้ มีปัญญา ที่จะรักษาตนของตนได้ นี่หลักธรรม ถ้านำมาสู่ใจหรือประพฤติธรรมจริงๆแล้ว ก็ไม่ใครจะไปสนใจกับ เครื่องรางของขลังอะไรมากมายนัก แม้นจะเชื่ออยู่บางอย่างบางประการ มันก็มีตัวยับตัวยั้ง คือเชื่อตามเหตุผลนั้นๆพอเหมาะพอควร ไม่ได้เชื่อแบบเตลิดเปิดเปิง เชื่อแบบมีเหตุมีผล เชื่อในความขลังแบบมีเหตุมีผลอย่างเช่นเชื่อพระพุทธเจ้า ที่พระองค์มีอานุภาพ อันนี้นะ เชื่อในพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุ ที่ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบฝึกมาแล้ว อันนี้ความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่เดรัจฉานวิชา ถ้าเดรัจฉานวิชาแล้วมันก็เชื่อไปสิ่งต่างๆแม้แต่เอาจิ้งจกตุ๊กแกไปปลุกไปเสกไปกราบไปไหว้ เอาชูชุ่งชูชกอะไรอย่างนี้ไปปั้นไปกราบไปไหว้ ยกตัวอย่างให้เพียงให้ฟังว่า ไอ้นั่นมันนอกเหตุ อันสมควรที่จะเชื่อ มันเป็นความเชื่อที่งมแล้ว คำว่างมคือหาหาไม่เจอ <laughs> ต้องไปงม เป็นความเชื่อที่งมแล้วงมงายงมแล้วยังไม่พอยังงายอีกคือหาเท่าไหร่ก็หา เหตุผลในความเชื่อนั้นไม่ได้ ก็เรียกว่างมงายเหมือนเราไปงมหาอะไรสักอย่างหนึ่งงมเท่าไหร่ก็ไม่เจองมจนกระทั่งงมงายคือหมดแรงไปเองก็ยังไม่ได้ผลแห่งความเชื่อนั้น อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง และก็สรุปโดยย่อก็คือ ผู้ใดสามารถปล่อยวางกิเลสเสียได้ นั่นแหละเป็นผู้มีปัญญา ส่วนผู้ใดปล่อยจิตปล่อยใจไม่รู้จักรักษาจิตรักษาใจ นั่นแหละผู้นั้นแหละเป็นผู้ไม่มีธรรมะ เป็นเครื่องรักษาตน อันนี้เป็นหลักเกณฑ์พูดให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังกัน จะได้นำมาคิด ว่าหลักธรรมมันไม่ได้เยอะอะไรหรอก ไม่ได้ต้องโอ้โหจดเอาจำเอาเสียเยอะแยะไปหมดหรอก ก็มีหลักเกณฑ์อยู่อย่างนี้แหละ ปัญญาจะซักฟอกตัวเรานี่ด้วยปัญญาอันยิ่งนี้ ยดาปัญญายปัสสตินี่ ถ้าได้เห็นด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว มันก็จะเข้าสู่ทางหมดจด ปัญญาอันยิ่งก็คือปล่อยความทุกข์ที่มันมากับอนิจจัง ทุกขังอนัตตานี่แหละ จิตจะเข้าสู่ทางหมดจด เอสัมมโกวิสุทธิยานี่ ไปทางนี้แหละนะ ไปทางนี้แหละ มิจฉาโตน ปรินิพุโตก็จะหมดความ ปรารถนา ห่วงใยอะไรหมดความต้องการ แบบกิเลสมันพาเป็นไป ก็เรียกว่าดับกิเลส มิจฉาโตมิจฉาโตปรินิพุโต อันนี้เป็นหลักที่ท่านแสดงเอาไว้ ก็จะอยู่เย็นดีงาม เรียกว่าไปถอนรากของ ของเรื่องราว สมุลังตันหังอภุยหะ มิจฉาโตปรินิพุโต ใจก็จะมั่นคงถอนรากถอนโคน ถอนรากถอนโคนก็ไม่ใช่อะไรก็มีปัญญาที่จะปล่อยวางกิเลสนี่แหละ ปล่อยวางกิเลสนี่แหละคือถอนรากถอนโคนละ ไม่ต้องไปจำชื่อมันว่ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดร้อยปอดมีกี่ข้อ วางๆไปซะจะได้แล้วแล้ว อันนี้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม สำหรับผู้ได้ปัญญา ที่ซักฟอกมาจากข้อประพฤติปฏิบัติ อันเคร่งครัดและเป็นข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็จะกลั่นกลั่นมาเป็นสุญญโตโลกัง เป็นความว่างเปล่าในโลกอันนี้ไม่ได้มายึดอะไร โลกนี้มันว่างเปล่าไปแล้ว ว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเรา ทุกอย่างเป็นธรรมชาติเท่านั้น ธรรมชาตินั้นก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นเป็นเองของมันเพราะมันเป็นธรรมชาติของมันเท่านั้นเองทราบไว้เท่านั้นเอง นี่หลักธรรมนำมาพูดท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังในวันนี้เป็นข้อธรรมะ นำมาฝากเนาะ มาฝากทุกๆท่าน ที่ ที่ฟังอาตมาพระมหาธีรนาถอยู่ ก็จะได้ฟังธรรมะเป็นขั้นเป็นตอนจะมากจะน้อย ก็ให้ได้ฟัง จะได้รู้เท่ารู้ทัน กลมารยา มารยาสาไทยของกิเลส ที่มันหลอกเราซะจนหัวปั่น เหมือนปั่นจิ้งหรีด <laughs> ปั่นปั่นแล้วงงกัดกันเอง กิเลสมันปั่นหัวมนุษย์ปั่นไปปั่นมามนุษย์งงและกัดกันเอง ด่ากันเองเกลียดกันเองโกรธกันเองเลยว่า กิเลสปั่นเหมือนปั่นจิ้งหรีดนะปั่น <laughs> ปั่นว่า ปั่นไปปั่นมาจำเพื่อนจำฝูงไม่ได้จำพวกไม่ได้นะ จำพ่อจำแม่ไม่ได้นะกัดแหลกนะ กิเลสปั่นหัวสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ต่างจาก เขาปั่นจิ้งหรีดนั่นหรอกนะ ฉะนั้นเราอย่าให้กิเลสมันปั่น หัวจิตหัวใจของเรา ให้เอาธรรมะนี่แหละ โย ธรรมจารีกาเยนะวาจายะยุทธเจตสา ให้เราประพฤติธรรมด้วยกายวาจาใจของเรานี่แหละ จะเป็นข้อปฏิบัติดีแก่ตัวของเรา และเป็น ปัญญาในทางธรรมเกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรา โดยแท้จริง เป็นธรรมแท้จริงใช้ได้จริง รักษาตัวเราจริงเป็นพระจริงโยมจริง เป็นศาสนาตัวจริง ถ้าว่าขลังก็ขลังด้วยศาสนธรรม ที่เราประพฤติปฏิบัติโดยความไม่ประมาท ไม่ได้ขลังด้วยวัตถุสิ่งของอื่นๆ ที่หาใช่ตัวธรรม ตัววินัยที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงเอาไว้ อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นสารธรรม จะได้น้อมนำเข้ามาสู่กายวาจาใจของตนของตนในวันนี้อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร